เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นเรื่องของการเตือนภัยทางเทคโนโลยีนะครับวันนี้มีการหลอกลวงข้อมูลนะครับเอาข้อมูลของเราเนี่ยทางอินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งทำให้อาจจะมีบางคนที่ต้องสูญเสียทรัพย์สินสูญเสียเงินนะครับจากการทำธุรกรรมทางคอมพิวเตอร์ทางอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้มีการหลอกลวงเนี่ยอย่างไรนะครับแล้วเราจะสังเกตได้อย่างไรนะครับวิธีการป้องกันนะครับรวมถึงวิธีการที่เขาใช้ในการหลอกลวงเอาข้อมูลจากเราเนี่ยเขาทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันเลยนะครับเราจะได้ป้องกันข้อมูลต่างๆของเราได้นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตรงนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารหรือเรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไปนะครับคุณผู้ชมสามารถกดติดตามได้ทางช่องนี้นะครับช่องสนุกเรียนรู้เท่านี้ก็จะไม่พลาดโอกาสที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับ ครับสำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับวันนี้ ประธานกรรมการศูนย์ประสานงานรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางเทคโนโลยีสารสนเทศภาคการธนาคารนะครับหรือ ที บี เซิร์ช เนี่ยนะครับเขาได้เปิดเผยว่านะครับขณะนี้มีภัยรูปแบบการหลอกลวงประชาชนของกลุ่มมิจฉาชีพนะครับมักจะใช้รูปแบบ Social Engineering นะครับหรือการหลอกลวงประชาชนโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆนั่นเองนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลที่ใช้สำหรับในการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ ซึ่งจากข้อมูลในปัจจุบันนี้นะครับพบว่านะครับปัจจุบันเนี่ย ประชาชนมีการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับโดยเปลี่ยนรูปแบบไปทำธุรกรรมผ่านระบบดิจิตอลมากขึ้นนะครับทั้ง mobile banking และ internet banking นะครับ ซึ่งปัจจุบันพบว่ามีการสร้าง phishing เว็บไซต์หรือเว็บไซต์ในการหลอกลวงประชาชนเนี่ยนะครับ เขาก็จะแอบอ้างว่าเป็นธนาคารต่างๆ ที่น่าเชื่อถือเช่นธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นเนี่ยนะครับ ทีนี้วิธีการในการหลอกลวงของเขาเนี่ยนะครับเขาจะสร้างความน่าเชื่อถือของหน่วยงานหรือบุคคลนะครับเช่นแอบอ้างว่าเป็นธนาคารต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะฟิชชิ่งหรือส่งข้อมูลผ่านอีเมลนะครับหรือ เอส เอ็ม เอส ให้กับประชาชนกดลิงก์เพื่อหลอกลวงให้กรอกข้อมูลนะครับเช่นข้อมูลเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวรวมถึง password ในการทำธุรกรรมก่อนที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับหรืออาจจะเป็นช่องทางในการปล่อยมัลแวร์เพื่อแฮ็กข้อมูลของเราก็ได้นะครับครับสำหรับลิงก์ต่างๆที่เขาให้เรากรอกข้อมูลเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะส่งเป็นข้อความว่าต้องกรอกข้อมูลนะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะถูกปิดบัญชีไม่สามารถจะถอนเงินได้นะครับทำให้เราจะต้องรีบกรอกบัญชีนะครับสองอาจจะแจ้งว่า ท่านได้รับรางวัลใหญ่ นะครับแล้วก็ให้กรอกข้อมูลต่างๆสาม อาจจะเป็นข้อความว่าอยากได้รางวัลใหญ่เนี่ยให้กรอกข้อมูลนะครับหรืออาจจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เราอยากจะทราบข้อมูลเนี่ยนะครับในข้อความก็อาจจะบอกว่าถ้าเราอยากทราบข้อมูลให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวลงไปแล้วถึงจะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆเหล่านั้นได้นั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างของการที่ข้อความที่เขาใช้ในการหลอกลวงเรานะครับทีนี้วิธีการ สังเกตนะครับวิธีการสังเกตเราจะสังเกตอย่างไรนะครับว่าเป็น phishing เว็บไซต์หรือ phishing mail หรือการหลอกลวงข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเขาก็แนะนำอย่างนี้นะครับหนึ่ง ข้อความในอีเมลนะครับจะอาจจะมีคำสะกดผิด ภาษาแปลกๆผิดหลักไวยากรณ์หรือมีรูปแบบอีเมลผิดปกติจากที่เราเคยได้รับนะครับหรือมีลักษณะที่โน้มน้าวแจ้งเตือนแบบเร่งด่วนนะครับและขอข้อมูลส่วนบุคคลหรือข้อมูลในการทำธุรกรรมเช่นรหัสผ่านนะครับสองอาจจะมีลิงก์ส่งมาในอีเมลโดยเป็นลิงก์ที่ไม่ใช่เว็บไซต์ที่ต้องการจะใช้งาน สามอาจจะใช้ชื่อหน่วยงานหรือบุคคลที่เป็นที่รู้จักเป็นผู้ส่งอีเมลนะครับยกตัวอย่างเช่นธนาคารต่างๆเมื่อสักครู่นี้นะครับทีนี้เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยวิธีที่เราจะป้องกัน จะทำอย่างไร หนึ่งก็คือประชาชนที่มีการทำธุรกรรมผ่านช่องทางดิจิตัลควรจะศึกษาในการรักษาข้อมูลให้ปลอดภัยให้กับตนเองนะครับตรงนี้หากเรามีข้อสงสัยว่าสูญเสียข้อมูลส่วนบุคคลให้กับฟิชชิ่งแล้วเนี่ยนะครับให้เรารีบเปลี่ยนรหัสผ่านและติดต่อธนาคารเพื่อให้ตรวจสอบสิ่งผิดปกติของบัญชีโดยเร็วนะครับสองอาจจะอัปเดตซอฟต์แวร์ที่ใช้งานอยู่สม่ำเสมอ สาม ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส สี่ สังเกตว่าเว็บไซต์หรืออีเมลที่ได้รับมีหน้าตาเหมือนกับที่เคยใช้ ปัจจุบันหรือไม่นะครับ ห้า สังเกตลิงก์ที่แนบมาว่าเป็นลิงก์จริงหรือมีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับ วันนี้กลุ่มเสี่ยงที่พบนะครับ เขาก็เปิดเผยข้อมูลกลุ่มเสี่ยงปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเด็กและกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ เนื่องจากว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุในปัจจุบันอาจจะไม่ รู้เท่าทันในเรื่องของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับครับและนี่ก็คือการเตือนภัยเรื่องเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีมิจฉาชีพที่ใช้ข้อมูลของเราเนี่ยนะครับในการทำธุรกรรมทางการเงินผ่าน ระบบดิจิตัลหรือระบบอินเทอร์เน็ตนะครับในการ เอาทรัพย์สินหรือเอาเงินของเราในบัญชีนะครับซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชนค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับช่วยกันศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็ ตักเตือนพ่อแม่ญาติพี่น้องของเรานะครับ หรือ คิดว่าถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันแชร์ส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆหรือคนที่เรารักนะครับ จะได้ระมัดระวังป้องกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะติดตามเรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไป ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ